โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Rov อีกเช่นเคย ซึ่งเกมเนี้ยผมมาเจอกับเอ่อ โอเมนนะครับ ซึ่งผมเล่นฟอเรนนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยโอเมนเนี่ยโอ้โหโคตร peak ตอนจบนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย โอเคนะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับผมนะ ไปเริ่มกันเลย นี่นี่ช็อตนี้คือโอเมนแอบในป่าแล้วผมก็เดินไปจ้าเอ๋กันนะ ซึ่งก็เกิดการ fight เกิดขึ้นนะ ผมก็เก็บดอกอะไรของผมมาเนี่ยนะ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ตึงอะไรมากเท่าไหร่นะ นี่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 ปลาดอกเก็บดอก เก็บดอก ผมก็ไม่ได้ช่ำเออไม่ได้ช่ำระดับแบบ god god นะ ผมก็อยู่กันแค่เออ โลฟ้านะครับผมนะ แล้วตอนนี้ก็มีการเต้นโกนตีนเกิดขึ้นนะ ซึ่งผมก็ไม่ยอมอยู่แล้วล่ะ ก็เริ่มของขึ้นขึ้นมาเลยปาดอกไปแล้วก็ลำเพลงต้องขึ้นเลย เพลงต้องขึ้นเลย เพลงขึ้นมา สุดท้ายก็ไม่ได้ หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูก่อนอาปาดอกขู่ไป อ่ากวนตีนเหมือนกันนะเนี่ย ดูเดี๋ยวดูช็อตนี้นะครับ เราดูกันว่าใครจะเสีย first blood ระหว่างโอเมนกับฟลอเรนติโนนะ หลายคนก็คงคิดว่ายังไงฟลอเรนก็ต้องชนะอยู่แล้วก็คือจริงกันแหละครับนะ อ่ายังไงก็ชนะ fight นี้นะปืบปาดอกปืบปืบเรียบร้อย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาห้าวมาจากไหนนะ หลังจากที่วันๆเอาแต่เคลียร์ creep นะครับ ในที่สุดก็เกิด team fight ครั้งหนึ่งนี่ผมก็ลำไปปาดปาด ขอเรียกของไม่ขึ้นเพลงเลยนะขี้เกียจนะครับขี้เกียจตัดต่อแห่ นี่อันนี้เขาใช้ ulti ล็อกนะ ulti คือมันแบบก็จะขัด ขัดฟอเรนเลยล่ะ ถ้าแบบเล่น ห้า วี ห้า นั่นคือฟอเรนจะแพ้เลยทันทีนะครับผมนะ แต่ถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งก็ งั้นๆนะครับ แต่เอาจริงๆมันก็สามารถปราบฟอเรนได้นะโอเมน ทุกคนคงคิดว่าเกมนี้ผมคงจะชนะง่ายๆแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ มาช็อตนี้ผมก็ลำไป อืมอืมผมก็ลำของผมนะ กดไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้ ช่ำนะครับ อืมก็ได้มา ซึ่งช็อตนี้เป็นช็อตที่ผมตายตัวแรกนะ ก็คือ รอดูดีกว่า ไม่ spoil ไม่ spoil นี่ คือมันเล่นแบบเกาะป้อมนะครับ คือเขาค่อนข้างจะ safe มากนะหลังจากโดนผมกดไปนี่นี่โอ้โหเนี่ยเขาล็อกผมในป้อมเงี้ยเออผมก็ ทำอะไรไม่ได้เลยป้อมมันก็ยิง ป้อมมันถ้าจะไม่ผิดมันติด slow ด้วยมั้งเวลายิงอ่ะโอ้โห แล้วยิ่งโดนมันตีมันก็ slow ไปอีกอ่ะเออก็คือตายนะครับผมแล้วเป็น แบบเนี้ยโหไม่ไหวจริงๆ นี่ผมก็ลำอืมแต่ไม่ได้ไม่ ผมไม่ได้แบบ ลำแบบที่เขาลำกันตึงๆที่แบบ ผมก็ไม่รู้อธิบายไงว่ามันยากอ่ะเออผมก็เลยไม่ทำ นี่นี่ ช็อตนี้เนี่ยผมก็ เออถ้าจะไม่ผิดผมชนะเปล่าวะ เฮ้ยแพ้นี่หว่าเออช็อตที่ผมแพ้นะ เออหมายถึงแพ้ fight นะไม่ใช่แพ้เลยนี่นี่คุณจะสังเกตว่าเขาเดินไม่จบเลยนะ เออเขารีบมากนะ เหมือนเขาเล่นแบบจบป้อมอ่ะเออผมก็งงนะคนที่เล่นหนึ่งหนึ่งทำไมรีบจบป้อมมาจังเพราะว่ากดหนึ่งหนึ่งมาแต่จริงมันก็เป็นเกมตีป้อมแหละแต่ว่าผมคิดว่าเรามาดวลกันก่อนดีกว่านะครับอย่าเพิ่งรีบจบนะ อย่าปอดนะครับนะเออ หลังจากช่วงนี้ผมจะโดนมันกดยับเลยนะเออแต่ผมก็ไม่หวั่นเวลาผมเล่นผมจะเล่นแบบฟอร์เรนนะเขาจะเล่นแบบ fight fight อย่างเดียวเลยอะเพราะว่าผมรู้ passive skill มันดูดเลือดด้วยไงเออพยายามแค่ปาดอกเก็บดอก skill สอง แค่นั้นเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าคุณคิดว่าของคุณพอนะถ้าคุณมั่นใจในตัวเองก็ไหวนะนี่ช็อตนี้ผมหนีได้ยังไงผมยังงงอยู่เลยเออผมปาดอก stun มันด้วยมั้งก็เลยรอดมาได้ นี่ ช่วงนี้มันจะน่าเบื่อหน่อยเพราะว่าผมจะแค่เคลียร์ creep เคลียร์ creep แล้วก็เคลียร์ creep เพื่อเอาเกาะเกิดนะครับจะได้กันตายไว้แล้วผมได้เกาะเกิดมาผมก็บูยับเลย ถ้าจำไม่ผิดในช่วงนี้คือช่วงที่ผมจะได้เกาะเกิดแล้วนะเออแล้วผมก็ fight อะไรนี่นี่นี่ โห fight จริงผมคิดว่าผมจะตายนะแต่ว่าเขาไม่เอาตัดเลือดคือเขาแบบ เออผมก็ไม่รู้ทำไมเขาไม่เอาตัดเลือดนะถ้าออกตัดเลือดเนี่ยผมแพ้ไปนานแล้วด้วยนะ เออ สู้เขาไม่ได้ถ้าเขา ออกตัดเลือดอะผมจะสู้เขาไม่ไหวเลยนี่ผมก็ยังไม่จบนะที่จริงนะของผมเต็มขนาดแล้วผมเข้าไปตีปกตินะป้อมมันยิงไม่แรงอะผมก็จบได้แต่ผมยังไม่จบ นี่นี่ส่วนนี้ก็ลำโอ้โหแต่ผมเผลอไปเร่ง speed เลยดูกันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นี่นี่มี flick โยก แล้วก็หันกลับมาสู้เฉยนี่เก็บไปนะครับค่าเนี่ยฟอร์เรนจำคำผมไว้นะอย่าหวั่นนะครับอย่าคิดว่าเขาเก่งกว่าทั้งที่ตัวเองก็เก่งเหมือนกันนะครับผมนะ นะคำคมบาดใจอีกละ นี่ช่วงนี้ผมก็ดักป่านี่นี่ช่วงนี้ผมดักป่าเขาก็บ่อย ผมก็ชุมชุมชุมแล้วก็มีเพลงมันโด่งดีไหมไม่ใส่ดีกว่าขอกอ นี่นี่ลำไปเลย เนี่ยเดินไม่เก็บเลือดแล้วไงใครใครนะครับ นี่ก็ลำไปจำไว้ให้เวลากด skill หนึ่งปล่อยดอกแล้วเก็บดอกพุ่งออกไปให้กด skill สองด้วยนะอืมมันจะการ ดูดเลือดด้วยมั้งใช่ป่าวะเออเหมือนมันจะดูดเลือดนะแล้วก็มันจะผลักเราออกไปแล้วเก็บดอกอีกดอกหนึ่งได้ด้วยนะครับมันจะไวขึ้นนะ มันจะไม่ให้ทีมตรงข้ามนี่ โดนกดจับนี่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 ขนาดโดน ulti เนี่ยเออ ไม่รู้ช็อตนี้ผมน่าจะชนะมั้งช็อตเนี้ยเออนี่นี่ชนะชิวๆนะ เฮ้ยโอ้โหช็อตนี้มันหนีนี่หว่าเออ นี่คนนี้ก็เคลียร์ creep นะ นี่จริงๆผมจบได้นะเออแต่ก็ไม่จบอยู่ดีนะนี่นี่ช็อตนี้ผมก็งงว่ามันไปไหนเอ้าดูป้อมทิ้งเอาเลือดลดนาวๆเลยผมก็กลับมาแล้วก็แตกครับ ครูต้องผมโคตรหัวร้อนเลยไอ้จบเกมนี้ผมเชิญมาห้าห้าแล้วผมก็ดาบเด้อหัวร้อนจัดเลยนะเออจบคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย